วันนี้แกง แกงหยวกอีกหนึ่ง อี พี นะวันนี้แกงใส่เนื้อนะคะทุกครั้งจะแกงใส่ปลาย่างเนาะ วันนี้จะแกงใส่เนื้อนะคะ
ขออภัยคนที่ไม่กินเนื้อ
ให้ติดตามกันนะคะ ในหัวของหยวกกล้วยน่ะเขาจะข้างล่างเขาจะอ่อนแล้วก็ หวานแกงแล้วก็หวานอร่อยแต่ทั้งยอดยอดเขากินไม่ได้นะทุกคนอันนี้จะอ่อนข้างล่าง ข้างบนจะแก่นะคะประมาณนี้เนาะก็จะใช้ไม่ได้แต่ส่วนมากจะใช้อยู่ข้างล่างนะทุกคนเนี่ยขั้วที่แอดอาทำเนี่ยอันนี้เยอะนะอันนี้อร่อยนะคะไปติดตามกันค่ะเลยนะคะทุกคนแบบนี้เลยนะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงกลางเขาเนี่ยตรงที่แบบเหมือนรูปหัวใจเนี่ยอันนี้แกงแล้วอร่อยนะ
ไม่สะอาดมันมียางของเขาค่ะทุกคนขอโทษนะคะก็ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะทุกคนเอาไปเอาไปจั่วไว้ข้างในนะเอาไปเสียบไว้ข้างในอันนี้เปลี่ยนมีดแล้วนะคะเมื่อกี้ก็เอามีดไปเฉาะเฉาะมานะก็แค่นี้เองเนี่ยทุกคนค่ะอ่าก็แค่นี้ทำเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนี่ อร่อยค่ะไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะทุกคน
หยวกแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะ
ตัดหมดแล้วนะเตรียมหมดแล้วเดี๋ยวจะนวดอีกรอบหนึ่งนะคะเราไปตำพริกกันนะคะ
แกงมีอะไรมาติดตามกันนะอยู่ที่อยู่ในครกนะใช่หมดแล้ววันนี้แอดจะแกงสูตรของลื้อนะคะของไทยไตลื้อนะคะเพราะว่าไปได้แฟนที่บ้านทิเนาะไตลื้อก็แม่หลวงแดงก็คือแม่อุ้ยแดงหรือยายแดงย่าแดงนะคะก็บอกสูตรตรงนี้มานะเคล็ดลับมาเขาทำกับข้าวทั้งตำบลนะคะทั้งอำเภอเลยค่ะสมัยก่อนนู่นเนาะทั้งอำเภอค่ะยายแดงทั้งล้วนๆนะคะไปติดตามเรื่องจริงนะคะสมัยก่อนเนาะหมู่บ้านมันไม่ขยายเยอะนะคะหมู่บ้านไหนถ้ามีนะ ตำบลบ้านทิสมัยก่อนเป็นตำบลบ้านทิเขาก็จะเชิญยายแดงหรือแม่อุ้ยแดงเนี่ยไปทุกหมู่บ้านไปบอกสูตรให้ให้คนที่ผู้นำของหมู่บ้านนะต้องใส่อย่างนี้อย่างนี้นะเขา ถ้าเขาทำนะทุกคนถ้ามีงานใหญ่ๆเขาก็จะเรียนเชิญกันเนาะแต่ก่อนเนาะเขาก็จะมาบอกด้วยตัวเองนะวิ่งมาบอกด้วยตัวเองมีจักรยานก็จักรยานมีอ่าไม่มีจักรยานก็เดินมาก็มาเชิญยายแดงเนี่ยไปเป็นแม่ครัวตัวเอกในงานนั้นๆนะคะแต่ก็ส่วนมากก็นางก็จะไปยายแดงก็จะไปบอกสูตรต้องใส่ตรงนั้นใส่ตรงนี้เขาล้มวัวกันเป็นตัวตัว น้องกระบือเป็นตัวตัวเลยนะทุกคนเนาะถ้ามีงานน่ะนะทางตำบลเขาจะมาหมดอะนะอย่าง อย่างบ้านทิเนี่ยเขาเขาไม่ต้องบอกกันทุกคนเขามาหมดมีกี่คนเข้ามาหมดฉะนั้นอ่ะถ้าแกงหยวกกล้วยนะจะหมดสวนอ่ะแต่ทางทางบ้านทินะเขามีหยวกหยวกป่าเนาะ เขาหยวกป่านะเขาก็ปลูกกันนะริมคลอง ในสวนในไร่ของ สวนลำไยเขาก็มีเยอะนะอันนี้ประเพณีของลื้อนะคะเขาก็จะใส่ อืมเขาจะแกงหยวกเนาะประมาณนี้
ดิบแล้วนะคะมาค่ะนี่ค่ะ แกงหยวกกล้วยนะคะนี่ค่ะทุกคนแค่นี้เด้อดูให้ดีๆเครื่องปรุงมีกี่อย่างมีเนื้อเนาะอันดับแรกมีเนื้อนะคะนี่ค่ะกระชายไก่แอดชอบสมุนไพรเนาะเยอะๆค่ะนี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เอาลืมอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้ลูกผักชีนะคะ เม็ดลูกผักชีนะคะทุกคนนี่ต้องใส่อันนี้แอดจะทำเป็นสูตรลื้อนะวันนี้จะเป็นสูตรลื้อของแม่อุ้ยแดงที่บอกให้เนาะใส่ขมิ้นนะคะต้องใส่ขมิ้นนะคะ
ไอ้หยวกเขาจะดำๆประมาณนี้เนาะก็ต้องใส่ขมิ้นไว้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็กระชายแอดเพิ่มกระชายนะ แอดชอบกลิ่นของเขาเนาะหอมหัวแดงนะคะไปเดี๋ยวเราไป ตามกันนะคะโอเคค่ะทุกคนมาค่ะแกงหยวกค่ะหยวกก็แอดก็สะเด็ดน้ำไปแล้วเดี๋ยวจะนวดต่อนะคะ
เอาวันนี้แอดจะ ใช้อะไรเนาะ ใช้ครกหินนะคะทุกคน ใส่ค่ะทุกคน ใส่เยอะๆนะคะขมิ้นใส่เยอะๆนะคะข้าวเหม็นคาวเนาะประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวแอดจะหั่นหัวข่าลงนะคะทุกคนหัวข่าเนาะมันจะแข็งนะคะทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บๆนะคะและอย่างที่เห็นนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวแอดขอทำความสะอาดหอมแดงนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่โขลกเสร็จแล้วนะคะประมาณนี้นะคะไปค่ะโขลกค่ะทุกคน โขลกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างค่ะยังมีสมุนไพรยังไม่จบนะคะเดี๋ยวใส่ตอนปิดท้ายแล้วกันเนาะ มาค่ะวันนี้ขอใช้ครกหินนะคะทุกคน อันนี้เป็นสูตรของ ของลื้อเนาะของของแม่หลวงแดงนะแม่หลวงแดงมาเอามาให้ ถ่ายทอดให้เนาะแม่หลวงแดงก็ไปแล้วนะไปอยู่บ้านเก่าแล้วค่ะขึ้นสวรรค์แล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ก็ยาวไปเนาะประมาณนี้นะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างโขลกให้ละเอียดนะคะ ไม่ละเอียดเดี๋ยวมันไปกัดแล้วก็มันจะเสียรสชาติประมาณนี้เนาะอันนี้ยายแดงก็บอกว่าต้องละเอียด อู้เขานั่งกันเป็นกลุ่มเขายายแดงเยอะโอ้พริกอะใช้เป็นเป็นสองสามกิโลนะเฉพาะอันนี้นะข้าวแกงหม้อใหญ่ค่ะทุกคน
มาก
กระทะใหญ่สุดครึ่งตำบลกระทะหม้อค้างแบบโบราณนะบางทีก็ถ้าเยอะๆเขาจะเอาเป็นเป็นเป็นอาหารหลักตรงนี้นะเป็นกระทะค่ะน้ำกระทะประมาณว่าขันข้าวเนาะประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
นะคิดดู ประมาณ
สองร้อยแล้วก็โตกในต้องใส่สองถ้วยนะคะทุกคนโตกละสองถ้วยนะแขกเยอะค่ะแถวทางนู้นเขาไม่เขาไม่ไม่ได้เรียนเชิญนะเขารู้เขามาหมด มีกี่คนในครอบครัวเขามาหมดถ้าเดินทางมาได้มาหมดก็ทุกคนอันนี้เป็นธรรมเนียมของลื้อนะเป็นสิ่งที่ดีเนาะ เขา มีงานอะไรเขาก็ บอกกล่าวกันต่อๆปากปากต่อปากแค่นั้นเองนะคะ ผสมผสานนะคะโขลก ผสมผสานกันให้ละเอียดแล้วนะเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะเหมือนเดิมค่ะทุกคนนี่ค่ะอย่าลืมสูตรแอดเดอร์เนี่ยค่ะทุกคน นะคะ แอดก็ นี่ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะนี่ นี่ค่ะทุกคนหลังจากผสมน้ำเสร็จแล้วนะไปค่ะไปไหนคะเหมือนเดิมค่ะแอดทำเหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะทุกคนเอามาคลุกกับเนื้อเนาะ เนื้อก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ อือฮะนี่ก็เป็นสูตรลับและไม่ลับนะคะนี่ค่ะ ไปค่ะตั้งไฟกันค่ะว้าวตั้งหม้อแล้วนะทุกคน
ก็ ใช้ทัพพีไม้เนาะ นี่ค่ะทุกคน นี่เราก็จะลวนไปนะคะเอาไฟอ่อนลวนไปให้เขา ซึมเข้าในเนื้อ เครื่องปรุงเนาะเครื่องเทศจะได้เข้าไปอยู่ในเนื้อของ เนื้อที่เราใช้เนาะไม่ว่าเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรก็แล้วแต่นะนี่ค่ะอันนี้ก็คือสูตรแลบง่ายๆเล็กๆน้อยๆจากแอดเดอร์ทุกคน
ไม้มันจะไม่เสียงดังนะคะ
นี่ค่ะ ก็จะไฟไฟอ่อนๆเนาะให้เขาเคี่ยวอยู่ตรงนี้นะทุกคน นะที่เราลืมไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกนะอย่าลืมนะคะน้ำล้างครกก็ตามมานะคะเราจะใส่ผงชูรสไปเลยนะนี่ค่ะทุกคน วันนี้หม้อใหญ่นะหม้อใหญ่เราก็จะใส่เยอะนิดหนึ่งนะคะ
ใช้ ตะหลิวไม้เนาะมันจะไม่ได้เสียงดังรบกวนนะนะ
อย่างปลาร้าปลาร้าเดี๋ยวเราไปเติมตอนที่เราเอาน้ำลงเนาะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ปลาร้าเราค่อยลงไปทีหลังนะอ่าได้ที่แล้วนะคะน้ำล้างครกค่ะน้ำล้างครกก็ลงค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เคล็ดลับคือน้ำล้างครกดีที่สุดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ฝีมือไฟจะดับอยู่ที่น้ำล้างครกนะคะ <laughs> โอเคนะคะนี่เมื่อกี้เราใช้ไฟอ่อนๆนะเขาก็หดตัวแล้วนะคะซึมไปแล้วค่ะเติมน้ำค่ะเติมน้ำแล้วนะคะทุกคนเนื้อเนาะจะใส่น้ำเยอะนิดหนึ่งป้าปลาร้าค่ะไม่ต้องตวงค่ะโอเคค่ะใช้ปริมาณกะเอานะคะกะเอาว่าเราชอบมากน้อยแค่ไหนไปค่ะอันนี้ทำให้เนื้อเปื่อยเร็วๆนะคะก็ถ้วยเนาะถ้วยช้อนก็ได้เนอะแต่ต้องเป็นเออ
เซรามิกนะคะ
สแตนเลสหรือเป็นเซรามิกเท่านั้นนะคะโอเคค่ะเคี่ยวไปนะคะเดี๋ยวแอดจะปิดฝานะคะจากปิดฝาเราไปนวดหยวกกล้วยอ่านี่แหละหลังจากเรานวดแล้วนะทุกคนใส่ถุงแล้วก็นวดให้มันนุ่มนะคะจะได้ เครื่องเทศจะได้เข้าไปหา ไอ้หยวกเนาะหยวกกล้วยของเราเลยทุกคนจะสุกไหมเนี่ยแก๊ส เริ่มจะนั่นแล้วนะโอเคไม่เป็นไรถ้าแก๊สหมดก็มีต่ออีกหนึ่งถังนะคะทุกคนแก๊สยังใหม่ๆอยู่เนาะซื้อมาเตรียมไว้นะซื้อไว้สำรองไว้นะทุกคนเนาะเผื่อเขาจะไม่มีเวลาเราเนาะนี่ค่ะทุกคน นี่ เก็บเอาไว้หลังบ้านเรียบร้อยพร้อมที่จะใส่หม้อแล้วนะดูที่เดือดได้ที่แล้วนะคะ ไปค่ะอู้ได้ที่แล้วจริงๆนู่นนะคะทุกคน ต่อไปเราทำอะไรเราเอาเอาหยวกกล้วยลงนะเนี่ยค่ะทุกคน ลงแล้วนะคะนี่ค่อยๆลงค่ะโอ้ นี่ค่ะเยอะเหมือนกันเด้อเนี่ยค่ะทุกคนเอาหยวกกล้วยลงแล้วนะคะ
ตะหลิวกดลงค่ะทุกคนกดให้จมน้ำนะคะ
ใช้ทัพพีหรือว่าปากกดกดลงไปนะคะเนี่ยปากค่ะทางเหนือเรียกปากเนาะเนี่ยค่ะทุกคน นี่ค่ะแล้วเราก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิมแล้วเราไปเก็บสมุนไพรเพิ่มอีกนะคะไว้โรยหน้าค่ะเดี๋ยวตามมานะคะ ว่าจะมีอะไรมั่งเนาะอันนี้ก็เริ่มจะเดือดแล้วค่ะกลิ่นเนื้อเขาจะแรงเนาะเราไปเอาใบมะกรูดใบแก่ๆนะคะใบล่างๆเนาะสี่ครึ่งไม่สี่ครึ่งเราก็ขยำให้น้ำมันเขาออกมาไปกบกลิ่นเนื้อนะคะนี่ค่ะทุกคน กบกลิ่นเนื้อนะคะได้ดีมากนะคะ เอาเดือดไปค่ะยาวไปค่ะทุกคนเดี๋ยวสุกแล้วเราก็โรยได้ โรยด้วยสมุนไพรสมุนไพรตัวนี้เนาะเก็บเอาหน้าบ้านมานะคะทุกอย่างเก็บเอาหน้าบ้านมาค่ะ
ละ ตั้งไว้ตั้งนานแล้วนะเป็นชั่วโมงแล้วก็ทุกคนเราจะต้องให้เนื้อเปื่อยเนาะแต่หยวกกล้วยเขาไม่เละนะคะเขาไม่เละค่ะนี่ค่ะ ได้ยินเสียงวัยรุ่นมาข้างบ้านจืดเกลือเนาะเพิ่มเกลือค่ะทุกคนเกลือแกง ไปดูที่สุดท้ายแล้วค่ะ ปิดไปแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆตอนนี้เร่งไฟขึ้นนิดนึงเนาะไปดูข้างใน เราก็จะสุดท้ายท้ายสุดว้าวเนี่ยค่ะทุกคน ชิมดูก่อนนะชิมดูว่ามีอะไรมั่งสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็จะสุกแล้วนะคะทุกคน อืมได้ที่แล้วค่ะทุกคนนะคะเสร็จแล้วก็เราก็ใส่ สมุนไพรตัวสุดท้ายนะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะทุกคนปิดแก๊สก่อนแล้วค่อยโรยนะปิดแก๊สแล้วค่ะทุกคนปิดแก๊สแล้วนะคะ แค่โรยโรยโรยนะคะมันเป็นสมุนไพรมันมีต้นหอมนะคะ แค่นี้เองค่ะทุกคนเนี่ยค่ะต้นหอมผักหวานเนาะอะไรก็ได้นะคะทุกคนอะไรก็ได้เนาะแต่แอดมีแค่นี้แอดก็ใส่แค่นี้ก็มี เขาเรียกอะไรใบชะพูเนาะมันจะหอมมามี อ่าที่หลักๆคือเขาจะใส่ใบชะพูกับ
โอมเนาะชะอมค่ะ
ผักชะอมนะแต่แอดไม่มีผักชะอมแอดก็มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะคะทุกคนปะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ยกลงมาแล้วนะคะทุกคนเนี่ย ปะตักกันเถอะ หอมค่ะทุกคนหอมเครื่องเทศค่ะอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านหลังบ้านเมื่อกี้ไปเก็บเอ่อผักหลายๆอย่างเนาะใบมะกรูดอยู่หลังบ้านนะคะแล้วก็ใบชะพูกับ ใบผักหวานอยู่หน้าบ้านนะหอมเตะจมูกหน้าบ้านถึงหน้าบ้านเลยนะคะแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนะทุกคนได้เวลาแล้วค่ะ ไปกันค่ะนี่ค่ะ นี่เลยเด้อ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะยาวไปยาวไปค่ะ
นี่ค่ะทุกคนนะคะ
น่าทานไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเราแต่งหน้ากันเนาะประมาณนั้น เอาขึ้นโตกนะคะทุกคนมายาวมากันเนื้อค่ะเนื้อค่ะ เนื้อเน้นๆค่ะ ใบมะกรูดก็เหลืองอ้อยแล้วนะคะนี่ค่ะทุกคนมันก็ต้องประมาณเริ่มแต่งหน้าทาสีปากนะประมาณนี้ผัดแป้งค่ะ นี่ค่ะทุกคนหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะอันนี้เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ เนาะ อันนี้หน้าตาพอไปวัดไปวากับเขาได้ไหมเนาะน่าจะโชว์แขกเนาะรับรองแขกได้แขกบ้านแขกเมืองนะคะประมาณนี้เนาะขึ้นโต๊ะโอ้แต่ก่อนเขาไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรหรอก นั่งกันนะคะนั่งแบบเขามีโต๊ะเหมือนกันเขามีโต๊ะแบบโบราณอะนะต่อแถวกันมีเก้าอี้นั่งยาวๆที่เก้าอี้ก็ทำงานอะ อ่าประมาณว่าเขาเรียกว่าตั่งเนาะตั่งที่ทำงานทำเฟอร์นิเจอร์อะไรเขาก็ยกมานะก็มาช่วยกันกับไปบ้านใครมีก็ไปขนมาอันนี้เรื่องจริงนะว่าแขกเท่าไหร่เท่าไหร่นะส่วนมากเขาจะกินบนบ้านกันนะแบบโบราณนะเออขัดสมาธิก็กินกับบนบ้านบ้าน ว่าไอ ชาวลื้อเนาะชาวลื้อเขาจะมีบ้านหลังใหญ่ๆต้อนรับแขกอยู่บนบ้านอันนี้เป็นธรรมเนียมของเขานะเป็นวัฒนธรรมของเขาส่วน มายุคหลังเขาก็จะไปเอาโต๊ะอะไรเนาะที่ ท้องถิ่นของเราทางวัดทางวาคณะกรรมการก็จัดโต๊ะจัดตั่งอะไรมาเนาะก็เป็นโต๊ะจีนมั่งอะไรมั่งก็ตามยุคตามสมัยนะคะ นี่ค่ะทุกคนหน้าตาหน้าตาน่าทานไหมคะไปกัน
โต๊ะเรียบร้อยนะคะมาค่ะนี่ค่ะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคนอันนี้แกงหยวกกล้วยของสูตรลื้อนะคะ ก็จะใส่เนื้อนะประมาณนี้นะคะ ทุกคนอร่อยค่ะ นี่ค่ะ มีสมุนไพรตัวนี้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
ด้วยกันค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมพวงมณีชีวิตเรียบง่ายนะมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีแกงหยวกมานำเสนอนะคะ สูตรของใครไปติดตามกันนะคะ อยู่ใต้โพสต์อยู่ อยู่ในคลิปค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ นี่ค่ะยั่วๆค่ะคนหิวแล้วนะคะแม่นมขออนุญาตทานให้อิ่มๆก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมีงานอะไรหลาย ๆ อย่างรอไว้เบื้องหน้านะคะ ก็ก็รวมทั้งกับแว้นๆมาหาพี่ๆน้องๆนะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะล้ำลำคนเหนือว่าแกงหยวกใส่จิ้นควายนะเจ้า แกงหยวกใส่จิ้นควายของสูตรลื้อสูตรยองเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นนะเจ้า เจ้ายองก็อยู่ไก่เจ้าลื้อเจ้าลื้อก็อยู่ไก่เจ้ายองนะสื่อสารวัฒนธรรมตรงนี้เนาะสืบทอดกันมาเนาะเปิ้นเอามาแบ่งปันกันเนาะประมาณเนี้ยเปิ้นจะเอิ่นกันว่า มาช่วยกันเอามากินข้าวหยังมามากินข้าวตั้งก็กินข้าวด้วยกันข้าวกลางวันเขาเรียกข้าวตั้งนะข้าวที่ว่าจะเอาเลี้ยงแขกเขาเรียกข้าวตั้งนะภาษายองนะ ยองกับลื้อนะจะคล้ายๆกันนะอันนี้ก็ตามเนี่ยค่ะแล้วแอดก็เอาประมประมวล ประมวลภาพให้ดูแล้วก็ขั้นตอนเนาะก็จะเล่าแบบสมัยโบราณน่ะนะไม่มีโต๊ะหรอก ไม่มีโต๊ะหรอกทุกคนเขาก็มาช่วยกันประกาศว่ามาช่วยกันแปลงฮ้านแปลงฮ้านก็คืออ่า ปะลำปะลำก็คือที่สถานที่เหมือนกับเอ่อกางเต็นท์แหละเขามาแปลงปะลำกันแล้วมาช่วยกันแปลงปะลำมีงานใหญ่งานหลวงเขาบอกนะส่วนมากก็จะมีงานปอยหลวงหรือว่าอะไรเขาจะสื่อสารกันอย่างนี้นะพี่น้องอยู่ไหนก็บอกกล่าวกันนะอยู่จังหวัดไหนเขาก็มาหมดนะทุกคนสมัยแต่ก่อนเนาะสื่อสารแต่ก่อนก็ด้วยวัวล้อเนาะหรือว่ารถไฟแค่นั้นเองที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดอะนะประมาณนี้อยู่ไกลๆอะนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังนี่วัฒนธรรมของชาวลื้อชาวยองเด้อพี่น้องพี่น้องปองปายกุกุกุคนเด้อแม่แม่พวงนมพวงมณีก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าประเพณีทางเหนือเป็นจะอี้นะแกงหยวกเพิ่นเอาแปงเอามาแกงแล้วเลี้ยงแขกบ้านแขกเมืองได้หลายครอบครัวขนาดเลยเนาะ แบบวัฒนธรรมเปิ้นบ่บ่ต้องหรอกบ่สำคัญหรอกว่าให้จะฮ้อมหรือบ่ฮ้อมหรือว่าร่วมทำบุญหรือไม่ร่วมทำบุญอะเขาเอาความพร้อมเพรียงที่ว่าเอาแขกเยอะมาช่วยกันประมาณเนี้ย มันเป็นประเพณีนะคะ ไปกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะเจ้า มากินด้วยกันเด้อแล้วก็แม่อุ้ยพวงมณีก็ขอลำลาไปเพียงแต่อีเน้อเจ้า สุขสวัสดีกุกูกุคนเด้อลูกหลานกุกูกุคนเด้อ ใครเป็นไข้เป็นเมอยก็ขอให้หมหายเมื่อยเวยเด้อ สุขะพละ แข็งแรงตลอดไปตลอดกาลโจกดีเจ้าบ๊ายบายสวัสดีเจ้า